บุรัตนุนไอเอ็มธนัตอุทาไอเอมธนัญชัยมอวัน I อเอมทาว่นทองรองไอเอ็มพนวัฒน์เจริญชาไอเอ็มชนาุญขันชาทว์มอุบลราชธานีเทคนิคอนวิวีบีแคคคอมเมรีอิงยูพรยูอาร์สว t ทู a ดยไอเอ็มพีท o ูเย้าคำยูทูเอ้าแฟคเตอรี่ and thank you for your

แบงค์คอรจอยนิ่งครับบ๊ายบาย,บาย